ถ้าที่ไหนเนี่ยดูแลคนดีนะนะครับพนักงานจะน้อยแล้วปัญหาต่างๆมันจะลดลงการบริการมันจะดีขึ้นบอกอะไรก็ทำเพราะว่าพนักงานมีความสุขแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกับองค์กรเนาะเพราะองค์กรเลี้ยงดูพนักงานดีสวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาพูดในหัวข้อ สิบเอ็ด หน้าที่หลักที่สำคัญในงานขนส่งนะครับเดี๋ยวเราดูเรามาดูกันแล้วกันว่ามีหน้าที่อะไรบ้างหน้าที่ที่หนึ่งก็คือเรื่องของการจัดงานประจำวันเนี่ยนะครับให้มันมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ต้องมีความรวดเร็วการทำงานต่างๆในแต่ละวันเนี่ยรถแต่ละคันสามารถวิ่งขนส่งสินค้าได้กี่เที่ยวต่อวันมีเวลาในการทำงานเนี่ยเหลือมากน้อยเพียงใดอันนี้เป็นหน้าที่หลักของตัวแผนกขนส่งที่ต้องดูแลหน้าที่ที่สองก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนของขนส่งเนี่ยให้มันมีความเหมาะสมผมจะไม่ใช้คำว่าต่ำที่สุดแล้วกันใช้คำว่าให้มันเหมาะสมนะครับโดยการวิ่งต้นทุนต่อเที่ยวเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดแสดงว่าในการบรรทุกสินค้าแต่ละครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องบรรทุกสินค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องมีปริมาณที่มากเพียงพอเนาะหรือบางองค์กรเนี่ยอาจจะวัดในเรื่องของการ utilize ปริมาตรในการบรรทุกเลยเช่นผมเจอองค์กรหนึ่งวัด utilize ปริมาตรของการบรรทุกเนี่ยถ้าสมมติรถขนส่งไม่บรรทุกเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้อไม่หมุนนะครับก็คือไม่ออกรถนั่นเองแสดงว่าทางตัว planning ของงานขนส่งเนี่ยก็ต้องหางานหรือแม้แต่เซลล์เองก็ต้องหางานเข้ามาเพื่อที่จะให้รถขนส่งในเที่ยวนั้นนะครับออกไปแล้วเนี่ยมันมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ต้นทุนต่อกล่องหรือต่อหน่วยต่อชิ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันต่ำลงมาดูบทบาทที่สามก็คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรสูงสุดเช่นการใช้พื้นที่ของตัว utilize ของตัวรถเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะอันที่สองก็คืออาจจะเป็น utilize ในเรื่องของเวลานะครับในการใช้งานของรถอย่างเช่นรถวันหนึ่งเนี่ยมีแปดชั่วโมงเราใช้วิ่งกี่ชั่วโมงกันแน่อาจจะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงท่านก็ต้องวัดออกมานะครับเป็นตัวเลขว่าปัจจุบันเนี้ยท่าน utilize รถเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สามารถที่จะวัดออกมาในแต่ละคันแต่ละคันแต่ละคันได้แล้วก็หาค่าเฉลี่ยออกมามาดูบทบาทที่สี่นะครับเรื่องของต้องสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าขนส่งเนี่ยเราต้องทำงานดูที่ความต้องการลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้างอย่างเช่นสภาพรถเนี่ยต้องสะอาดสะอ้านไหมแน่นอนครับลูกค้าต้องการรถที่ใหม่สะอาดสะอ้านแล้วก็พนักงานบริการที่ต้องดีใช่ไหมครับสินค้าไม่แตกหักเสียหายในระหว่างการขนส่งก็ต้องดูลูกค้าเป็นที่ตั้งมาดูบทบาทที่ห้าเรื่องของความปลอดภัยอันนี้สำคัญที่สุดเลยในส่วนของงานขนส่งต้องปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตัวมันรถเองแล้วก็เรื่องของตัวสินค้าจะต้องปลอดภัยด้วยมันก็ส่งผลต่อพนักงานก็ต้อง safety ตัวเองด้วยในการขับรถอะไรต่างๆในการขึ้นของขึ้นไปคลุมผ้าใบอะไรต่างๆก็ต้องมองถึงเรื่องของตัว safety ด้วยแล้วก็เรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของความไม่ล้าในการทำงานเนี่ยถ้าสมมติมันไม่ไหวพนักงานก็อาจจะต้องหาเวลาที่จะพักคือคือต้องมีเวลาให้พนักงานเนี่ยได้ ขับรถเนี่ยได้มีเวลาพักเพียงพอไม่งั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็สูงบทบาทที่หกคือเรื่องของการตอบสนองการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วเช่นการทำงานการกำหนดเวลาในการตอบคำถามลูกค้านะครับอาจจะไม่เกินสิบห้านาทีอันเนี้ยก็ต้องให้ชัดเจนนะบางองค์กรก็กำหนดอยู่ที่สิบนาทีก็มีนะที่เจอนะครับบางองค์กรก็สามสิบนาทีอันเนี้ยก็คือกำหนดให้ชัดเจนว่าลูกค้าถามมาเนี่ยเราใช้เวลาในการตอบคำถามลูกค้าเนี่ยเท่าไหร่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ไม่ต้องรอเนาะมาดูบทบาทที่เจ็ดคือเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเนาะก็คือไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายที่กำหนดสังเกตง่ายๆก็คือดูใบสั่งแล้วกันเนาะนะครับใบสั่งถ้ามาเยอะๆเนี่ยแสดงว่าพนักงานขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดละนะครับอันนี้ก็ต้องหาวิธีว่าเอ๊ะจะทำไงให้พนักงานเนี่ยไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กำหนดบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการความเร่งรีบเนาะเราอาจจะจัดงานที่มันมากเกินไปโหลดเกินไปสำหรับเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะครับช่วยพนักงานขับรถดูด้วยไม่ใช่แบบอาจแต่งานให้เอาแต่งานที่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ก็ต้องดูความเหมาะสมเนาะบทบาทที่แปดนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาคนในส่วนงานของโลจิสติกส์อ่าอันนี้ก็มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับคือพนักงานเนี่ยนะครับในแต่ละปีแต่ละปีผ่านไปเนี่ยพนักงานจะต้องเก่งขึ้น performance ของพนักงานต้องดีขึ้นประสิทธิภาพของพนักงานเนี่ยต้องดีขึ้นเห็นไหมครับมาดูบทบาทที่เก้านะครับเรื่องของการควบคุมการทำงานให้ได้ตาม เค พี ไอ ที่กำหนดไว้ เค พี ไอ ก็มาจากทางผู้บริหารระดับสูงที่อาจจะมอบหมายมาหรือจะมาตั้งร่วมกันกับทางผู้บริหารระดับกลางอันนี้นะครับในส่วนของขนส่งเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้ตาม เค พี ไอ ที่ส่วนงานขนส่งเนี่ยกำหนดไว้บทบาทที่สิบนะครับก็คือการยกระดับเรื่องของการบริการให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในส่วนของขนส่งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เราไปเจอกับลูกค้าโดยตรงพอเราเจอลูกค้าโดยตรงเนี่ยมาสัมผัสกับลูกค้าโดยตรงพอสัมผัสลูกค้าโดยตรงเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับนิดหน่อยเนี่ยลูกค้าจะมี feedback กลับมาแล้วลูกค้าจะชอบไม่ชอบเนี่ยส่วนหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเซลล์ติดต่อเซลล์อย่างเดียวนะครับก็คือเรื่องของขนส่งด้วยถ้าเราส่งสินค้าเนี่ยนะครับที่รวดเร็วการบริการที่สุภาพแล้วก็มี service เราเรียกว่า service mind ที่ดีอันเนี้ยมันจะทำให้อาจจะได้ความพึงพอใจลูกค้าเนาะหรืออาจจะได้ถึงความประทับใจให้กับลูกค้าในยุคนี้อาจจะต้องมองถึงความประทับใจลูกค้าว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วก็มีอยากจะมีเหมือนกับเป็นส่วนร่วมเนาะให้กับคือบอกต่อเราอะครับให้กับเจ้าอื่นเพื่อจะได้มาใช้บริการเราอันนี้คือบทบาทที่สิบบทบาทที่สิบเอ็ดนะครับก็คือการทำให้พนักงานเนี่ยขนส่งเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันนี้สำคัญมากๆนะครับพนักงานขับรถของเรานะเขาจะต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีฐานะการเงินหรือฐานะต่างๆเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ผมก็เจอนะครับผู้ประกอบการในหลายที่เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีแล้วอย่างมีโอกาสได้เจอหลายๆที่เนี่ยบางที่เนี่ยนะครับทำที่พักให้กับพนักงานเลยนะเดินเข้าไปเนี่ยพนักงานแต่ละเอ้ยเราก็เห็น หน้าที่พักพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีรถห้องใครห้องมันเลยอาจจะเป็นรถสี่ประตูหรืออะไรต่างๆนะนะครับหมายถึงว่ารถที่เขาใช้ขับเนาะแล้วก็รถส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามีรถส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าพนักงานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ววัดง่ายคือพนักงานเข้าออกพนักงานนี้จะน้อยถ้าที่ไหนเนี่ยดูแลคนดีนะนะครับพนักงานจะน้อยแล้วปัญหาต่างๆมันจะลดลงการบริการมันจะดีขึ้นบอกอะไรก็ทำเพราะว่าพนักงานมีความสุขแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งกับองค์กรเนาะเพราะองค์กรเลี้ยงดูพนักงานดีนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ สิบเอ็ด หัวข้อในส่วนของงานขนส่งที่เป็นหน้าที่หลักเนาะสำหรับใครที่นะครับต้องการเรียนรู้ในส่วนงานขนส่งเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาที่เพจที่ปรึกษาโลจิสติกส์เรามีคอร์สหลักสูตรต่างๆทางด้านเรื่องของการขนส่งแล้วก็เรื่องของการให้คำปรึกษาในงานขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ออฟไลน์ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ